สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะพามาดูการตกแต่งรถที่ใช้ประจำวันมาเป็นรถนอนนะครับโดยที่ไม่เสียรถไม่ต้องแปลงรถและที่สำคัญก็คือยังสามารถใช้งานประจำวันเหมือนเดิมได้การตกแต่งครั้งนี้นะครับก็จะได้มาจาก FC ที่เขาติดตามชมน้องภูเขามาโดยตลอดนะครับเขาชอบสไตล์การตกแต่งก็เลยเอารถรุ่นเดียวกันมาตกแต่งแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ตกแต่งเหมือนกันเดะหรอกครับเขาก็มีไอเดียของเขาวันนี้เป็นวันที่เขาตกแต่งรถเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เลยเดินทางมาที่ไร่ไก่ปาเจโร่เพื่อที่จะมาดูรถคันนี้หน่อยครับว่าจะเป็นฝาแฝดเหมือนน้องภูเขาหรือเปล่า
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ไก่ปาเจโร่แคมปิ้งแอนด์คาเฟ่นะครับที่นี่แหละจริงๆแล้วก็เป็นที่แต่งรถนอนที่ผมมาเอาน้องภูเขามาแต่ง แล้วก็ตอนนี้เขาเปิดเป็นส่วนของร้านกาแฟมีแคมปิ้งเลยให้บอกว่าอนาคตจะมีบ้านพักครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องม่อนดอยด้วยว่าจะเป็นฝาแฝดเหมือนน้องภูเขาหรือเปล่า
การตกแต่งรถครั้งนี้นะครับก็มอบหมายความไว้วางใจให้กับพี่ไก่ปาเจโร่เหมือนเดิมครับเราก็เลยต้องเดินทางมาที่ไร่ไก่ปาเจโร่คาเฟ่แอนด์แคมปิ้งนะครับสำหรับน้องภูเขาและน้องม่อนดอยนะครับก็เป็นรถสายพันธุ์เดียวกันก็คือ Ford Everest นะครับน้องภูเขานี่ก็จะเด็กหน่อยครับเกิดปี 2012 นะครับส่วนน้องม่อนดอยนี่อายุก็จะมากกว่าประมาณ 6 ปีก็คือปี 2006 แต่ด้วยรูปทรงหน้าตาของรถนี่ก็จะคล้ายๆกันนะครับจะต่างก็คือหน้ากระจังกับไฟหน้าภายในรถกว้างขวางเหมือนกันเลยเหมาะกับการที่มาทำเป็นรถนอนมากๆครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะเอารถทั้งสองคันนี้มาจอดเปรียบเทียบกันเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยครับว่าชอบสไตล์ไหนเพราะว่าการออกแบบของพี่ไก่ปาเจโร่นี่ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะเขาก็จะดูหลายๆอย่างแล้วก็จะมีไอเดียของเขาเสริมเข้ามาจนเป็นการตกแต่งรถที่มันออกมาแล้วลงตัวครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะให้น้องม่อนดอยเป็นพระเอกนะครับแต่เรื่องการตกแต่งน้องภูเขาผมได้ทำวิดีโอเอาไว้นานแล้วนะครับถ้ามีโอกาสก็เข้าไปติดตามชมที่ YouTube ช่องมาหม่ำไม้ได้เลยนะครับ
การที่ว่าต้องมุดเข้าไปนอน
อ๋อเพื่อความสะดวกในการขึ้นลง
ครับ ใช่ครับผมก็เลยแนะนำเป็นทรงเตี้ย ให้พับเบาะไปตรงนู้นแล้วเผอิญพอดีอาเขาก็ไม่สูงเกิน
แล้วเขานอนพอดีเหรอพี่
พอดีเพราะว่าอาเขาจะสูงอยู่ประมาณไม่ถึง 160สองคน
อ๋อ ตอนแรกผมก็อยากทำอย่างนี้แต่ว่าขามันยาว
แฟน ได้ ของพี่ไม่ได้
<laughs> ขามันออกมานอกรถ
ของพี่นอนได้พี่ก็ต้องดึงลิ้นชักออกมา
ต้องมีคนมาจับขากลางคืนแน่
นะก็เลยผมก็เลยแนะนำตรงนี้ ให้อาไป อาก็เลยก็โอเคเลย
happy เลย
happy เลยเพราะว่า เวลาลุกขึ้นมาสูงอายุก็ได้ต้องนั่งก่อนใช่ไหมพี่
อืมใช่ใช่
เวลาเข้าอะไรปุ๊บ
ก็ต้องยอมรับครับว่าคันนู้นเวลาขึ้นลงจะลำบากนิดนึง
ลำบากหน่อยแต่ของพี่หนุ่มสไตล์เที่ยวคนเดียวเก็บของ
ต้องมุดนะแต่ว่า มันก็ประมาณนี้ใช่
จะไม่
เออมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่ครับพี่
แต่ผมว่าพี่ดีไซน์ครั้งนี้มีลูกเล่นเยอะมากเลย
ก็ผมก็ดีไซน์ให้อาสองคน สามารถอยู่ข้างในได้
ครับ
แต่จริงๆแล้วเขาก็จะอยู่ข้างนอก
อ๋อคุณอา นาก็จะไปสองคน
สองคนเขาจะใช้สองคนเราก็ต้องมีเติมอุปกรณ์ให้ใช้งานได้ในนี้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
นี่ครับ
อืม
บางทีไปเจอฝนเจอ อากาศหนาวหรือเราอยากอยู่ข้างในรถเนี้ย ก็นั่งอยู่ข้างในได้เลย
เดี๋ยวพี่ไก่จะพาไปดูส่วนไหนก่อนเดี๋ยวดูกันเป็นส่วนๆเลยกันเวลาคนที่เขาดูเขาจะได้รู้ว่าเอเวอเรสต์เนี่ยตอนนี้พี่ทำได้ทุกแบบเลยแต่พอดีสองคันนี้มาอยู่ในที่เดียวกันก็เลยให้เปรียบเทียบกัน
เป็นส่วน ได้ เป็น ใช่เหมือนผู้แปลเลยเดี๋ยวเรามาดู
อ่ะไปดูตรงไหนก่อนพี่
ไอ้ฝาท้ายก่อนก็ได้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ฝาท้าย
โอเคเป็นที่อะไรนะเหมือนนั่งทำงานเหรอ
อ๋อตัวนี้จะเป็นที่วางของเวลา นั่งอยู่ข้างใน ปุ๊บเราก็สามารถวางของได้เวลานอนปุ๊บสามารถวางหนีบพัดลมตรงนี้ได้
ครับ
ทุกอย่างจะมีที่วางของหมดเลย ทุกมุมเห็นไหมครับตัวนี้
ครับ
ตัวกันและตัวนี้ก็เลื่อนไปเลื่อนมาหรือว่าจะออกทางนี้ก็ได้หรือว่า
ใช้สไลด์ดันออกไป
สไลด์ออกมาทางนี้ก็ได้หรือว่าเราวิ่งเราก็เก็บ ออกไปได้เลยครับตัวนี้เป็นกระดาน
อ๋อถ้าเกิดจะเอาของขึ้นเยอะๆใช่ไหม
เบาๆครับผมใช่เพราะ
พูดง่ายๆคือนั่งห้อยขาแล้วแบบตั้งก็กินกาแฟได้เลยนะใช่ป่ะ
ได้และถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างล่างเนี่ย เห็นไหมครับอยู่ข้างล่างเราก็สามารถวางของได้นั่งเอาโต๊ะมานั่งอยู่ตรงนี้มุมนี้ได้เลย มันก็สะดวกขึ้นทุกอย่าง ส่วนการ ถ้าเราคิดว่าไม่มันเกะกะพี่เราก็ออกก่อน เห็นไหมครับ ตัวนี้เราก็สามารถ เปิดหยิบของได้ สองชิ้น สองชิ้นเลย
อืม
เราสามารถตัวลิ้นชักตัวนี้เราสามารถเปิดฝาของตรงนี้ได้เลยเราไม่ต้องดึงลิ้นชัก
ครับ
ตัวนี้เราก็ต้องมีตัวล็อก
เอาเป็นตัวล็อกเหมือนกัน
ตัวนี้ครับ
อืม
เราสามารถมีฝาปิดอีกแผ่นหนึ่ง
ก็เหมือนรถผมอะนะมีฝาปิดชั้นบนอีกอันหนึ่ง
ใช่มีฝาปิด อันหนึ่งแล้วการหยิบของก็หยิบง่าย ส่วนการฝาสองฝานี่เราใส่ฝั่งไหนก็ได้เหมือนกันเท่ากันหมด
ครับ
นี่ครับ เนี่ยครับ เราไม่ต้องฟิกว่าโอ๊ยตัวนี้แผ่นนี้ต้องอยู่ฝั่งโน้นงงเพราะมันเท่ากันหมด
ผมว่า
เห็นไหมครับ
มันได้อย่างเสียอย่างว่ะคือผมอาจจะชินกับช่องเก็บของเยอะๆนะพอมาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็เลยดูช่องเล็ก
เนี่ย ใช่ ของพี่หนุ่มยังไม่ได้แล้วเพราะพี่หนุ่ม
โอ้แต่เขาได้เปรียบตรงช่องเนี้ย
ใช่เพราะพี่หนุ่มตัวสูง
ใช่
พี่หนุ่มก็นั่งตรงนี้ได้นะ
ถ้าคันนี้ได้อันนู้นไม่ได้อันนี้ต้องนั่งแบบเหมือนคารวะ
ได้ตรงเตี้ยไม่ได้ ใช่
<laughs> คารวะฟ้าดิน
ขนมพี่หนุ่มเอาไว้เที่ยวอย่างเดียวไว้นอน
อ่านะมันก็ดีกันคนละอย่าง
แล้วก็ จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางของเล็กนั้นเล็กน้อย
อันนี้ก็ยังล้วงเข้าไปหยิบของ
เรื่องของได้ครับ
วางแก้วน้ำได้เลยอ๋อพี่
แก้วน้ำได้ครับตัวนี้
ว่าพี่ออกแบบไม่ให้เสียของเก่าเลยอ่ะ
ใช่ตัวนี้สามารถวางแก้วน้ำได้อีก
อืม
แก้วเล็กเพราะว่าตัวนี้ก็ล้วงของตัวนี้ตัวช่องระบายแอร์เราก็มันก็ระบายปกติมันครับ
ครับอืม
ไม่มีตันถ้าเราเลิกใช้เราก็
นี่อาเขาให้ออกแบบหรือพี่ออกแบบให้เขาเนี่ย
ผมมองแบบให้
โอ้เหรอ เจ้าตัวเห็นยัง
ยังเห็นแต่รูปภาพผมส่งไปให้อาเขา
อ๋อเห็นแต่รูป นะ
ก็ชอบมาก
แล้วพี่ไพโรจน์พอดีผมถือโอกาสมาเปิดซิงรถพี่ก่อนเลยนะ
คู่แฝด
<laughs> เจ้าตัวยังไม่มา
น้อง ใช่อันนี้ ไอของเชื่อม่อนดอย
อันนี้เขาชื่อม่อนดอยของผมชื่อน้องภูเขา
ส่วน
อันนั้น
ตัวนี้ก็เวลาเลิกงานใช้ก็มีตัวนี้ครับเราก็กดพร้อมกัน แล้วก็
ครับ
ลงไป ตัวนี้ นะแล้วส่วนตัวนี้ก็
อ่ะเดี๋ยวเชิญเชิญที่จะเดินนัด
มีที่เก็บของ ตัวนี้ก็เก็บของได้เหมือนกันครับ
อันนี้ก็เป็นที่แม่แรงมันอยู่ในเนี้ย
แม่แรงอยู่นี้เราก็ล้วงออกได้เปิดมาได้ปกติครับพวกนี้
วันนั้นอ่ะผมต้องหาไอ้น็อตที่กันขโมยยางอะไรอ่ะผมนึกว่าพี่ไก่ทำของผมงานเข้าแล้วอ๋อปรากฏพี่เปิดช่องให้
เปิดช่องได้อยู่
โอ้โหหาถอดยางอะไหล่ไม่ได้อะพี่มันมีบล็อกกันขโมยไงจะร้องไห้อยู่แล้วโอ้ยพี่ไก่มีช่องโชคดีมากเลย
ตัวนี้ก็เปิดเก็บของกันได้ปกติส่วนตัวนี้เป็น pop-up
ครับ
นี่ครับเราก็ดึงมันดึงขึ้นมาเลยดึงจะดันออกไปหน้านะครับปึ๊บ นี่ครับ จะนั่งตรงนู้นก็ได้ครับ แล้วก็เป็นที่พิงได้เพราะว่าอากับตัวเขาจะ
อันนี้นั่งกินข้าวได้
ยิงได้แล้วก็นั่งตรงนี้ได้นั่งสองฝั่งคนละสองฝั่งหรือนั่งคู่กันก็ได้ครับ
เออ มันได้คนละแบบประเทศคนละแบบ
เราก็จะใช้งานได้ปกติครบทุกอย่างตรงนี้ครับ
ครับ
เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยครบหมดเลย
อืม
สามารถนั่งได้อะไรได้อยู่ที่นี่ได้หมดเลย
ฮะ แล้วทีนี้เวลานอน
เวลานอนก็ผมจะมีฟองน้ำด้วยนะผมตัด
ก็เหมือนของผมอะนะ
ใช่ผมตัดฟองน้ำให้เรียบร้อยแล้วส่วนลูกค้าก็ไปเลือกผ้าเลือกหนัง
อยากจะหุ้มอะไรบางคนเอาหนังสีอะไรก็ไปจัดการเอง
ได้ภาพ ใช่ ผมให้เขาไปจัดการตัวเองตัวนี้
แต่ก็เป็นฟองน้ำไอ้เกรดดีที่พี่บอกว่านอนแล้วไม่ค่อยยุบเหมือนเดิมนะ
ใช่ ใช่ฟองน้ำนะ ตัวนี้ชักก็ปกติส่วนตัวนี้เราเก็บนะถ้าเกิดเราจะนอนก็ปกตินะครับแต่พวกนี้ถอดออกได้ทุกชิ้นนะผมใช้เป็นน็อตหัวพลาสติกมือหมุน
อ่ะอันนี้สไลด์ขึ้นไปก่อนพี่เดี๋ยวไปหล่นเขาจะเจ้าของเขายังไม่มา
ตัวนี้ก็ ถ้าเรานอนแล้วก็วางได้เลย นี่ครับมันก็ให้ดันไปนะครับ เนี่ยดันนี้ให้พอดี
ครับ
มันก็ไปได้ มันก็อยู่นี่
แล้ว เวลาวิ่งอะไรนี่ก็มันก็ไม่คอกแคกอะไรเหมือนเดิมนะ
ไม่คอกเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะ
เพราะว่าพวกนี้มันอยู่กับพรม
เหมือน
มันจะไม่มีสีอะไรครับ
ครับ
มันจะเงียบส่วนการเอาเบาะส่วนตัวนู้นก็ เวลาใช้งาน แล้วก็เบาะลงเราก็มีกระดานสองแผ่น
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอไปดูส่วนเวลาพี่เอาเบาะดูที่ว่าการใช้งานเหมือนเดิมป่ะนะ
ได้ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปครับ อ๋อไอตัวนี้ที่พี่บอกว่ามัน pop up เอาขึ้นเอาลงได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เวลาเดี๋ยวเรานอนนะเราก็ดันลงไปเลยดันให้พร้อมกันครับเพราะถ้าเกิดเราดันข้างเดียวมันจะเอียงเห็นไหมเพราะมันพร้อมอยู่คู่กัน
ครับ อ๋อต้องอ่ะ
ไปพร้อมกัน
ต้องสามัคคีกันนะ
มันก็ลงอย่างเงี้ยครับไม่ง่ายปุ๊บส่วนปูนอนเราก็นอนได้ยาวได้เลยครับสองฝั่ง
นี่เขาพี่เขานอนพอแล้วเหรอครับเนี่ย
ส่วนกัน พอครับเพราะว่าพี่เขาความสูงไม่ถึง 160ครับเนี่ยครับ
อ๋อ ไหนพี่ไก่ลอง test นอนให้ดูพี่ไก่เท่าไหร่สูงเท่าไหร่อะ
เนี่ยครับ ผม160กว่าครับ
ลอง test นอนริมริมลองดูดิว่าแบบ
นี่ เนี่ย
อ๋อพอดีพอดีพอดี
พอดีครับเนี่ย เขาจะนอนพอดี
พอดีพอดี
พอดีครับเขาเพราะว่า
อ่า
อาเขาเคยนอนแล้ว
อ๋อเขาลองดูแล้วนะ
นอนได้
โอเค
เพราะว่ามันจะอยู่ประตูมันอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคครับ
เนี่ยพอดี
อ่ะทีนี้มาลองดูซิผมอยากดูว่าเวลาพี่โอ้นี่หัวก็นั่งได้อะ
นั่งได้ครับนี่พี่มันเนี่ยพี่ไม่เนี่ย
ของผมไม่ได้อะ เออ
แต่ของพี่ต้องเตี้ยลงกว่านี้หน่อยเพราะว่าผมต้องดูความสูงของเจ้าของรถทุกคนว่าสูงเท่าไหร่ผมจะให้เขานั่งข้างในก่อนเพราะความสูงไม่เท่ากัน
มันก็ ครับ
ถ้าคนสูงกว่าเกิน110ต้องเตี้ยลงอีก
อืม
อย่างเงี้ยครับต้องไล่ลงไป
แต่ของผมมันเราเลือกแล้วนะว่าเราใช้นอนอย่างเดียวอะนะมันก็ต้องไปแนวนั้น
ใช่ใช่
อ่ะทีนี้
ตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บตัวนี้
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะพับเบาะ
มัน ดูไม่น่ายากนะเดี๋ยวให้พี่ทำให้ดูหน่อยแล้วกัน
ไม่ยากครับ นี่นะ เราก็ตัวนี้ออกเลย
อันไหนครับ
ตัวนี้ เราตัวนี้เราดันหน่อยได้ครับเพราะว่าเห็นไหมเพราะว่าตัวนี้มันจะใช้ดัน
ดัน ครับครับครับ
ไม่ให้มันเคลื่อน
ครับ
มันก็เป็นส่วนตัวนี้ผมทำติดไว้ให้เพราะว่ามันทรงเตี้ยตรงนี้มันจะแข็งแรงครับ
แล้วมันจะไปอยู่ไหน
ก็เราไว้ท้ายได้เลยครับนี่ครับ
ก็ไว้ข้างท้าย อ๋อ
เห็นไหมครับมันจะอยู่อย่างนี้หมดเลย
ครับ
ส่วนการ มดอยากจะนั่งข้างหนึ่งก็ลงข้างได้เลยครับพี่ เห็นไหมครับนี่ เราสามารถนั่งข้างนอนข้างได้
อืม อืมก็ไม่เสียรถนะ
ไม่เสียรถก็
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนคล้ายๆของผมนะ
สเปคปกติหมดเลยทุกอย่างเห็นไหมครับตรงนี้ก็บางคนเอ้ยเผื่อมีผู้โดยสารไปด้วยพักพวกไปเพื่อนไปเนาะ
อ่าอ่าอ่า อ่ะทีนี้ขอดูขึ้นเอาเบาะขึ้นแบบนั่งกันห้าคนนะ
5 คน
อ่ะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกตัวนั้นไม่เป็นไรไว้นั่นได้เลย
อ่ะ
ตัวนี้เราก็ออกนี่ครับ ตัวนี้เราก็วางนี่ได้เลยครับ
ครับ
มันก็ซ้อนกันไปครับอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ
ครับ
อยู่อย่างนี้เลย มันจะซ้อนอยู่อย่างนี้
อืมไม่เป็นไรเรารู้แล้วถ้ามันไม่รับผิด
ตัวนี้เราก็พับไปครับ
เอาเบาะขึ้น
บอกขึ้นปึ๊บ
โอ้มันใช้หมอนก็ใส่มันก็มีหมอนเสียบ
มีหมอนเสียบตัวนี้อยู่
ครับ
เดี๋ยวไม่ได้เสียบ
อืมเนี่ย
ก็ใช้งานปกติครับพี่
ผมชอบของดีไซน์ของพี่แต่ละคันมันอย่างเงี้ยคือมันไม่เสียรถไง
เนี่ยครับ ไม่เสียรถ
บางคนเขาต้องเลือกเอาเลยนะว่าจะเอาเบาะออกหรือจะอะไรออกอะ
มันแล้วแต่บางคัน
แล้วบางคันนะถอด
ว่าเป็นทรงแบบไหน
แล้วไปถอดได้เยอะเวลาบางเจอขนส่งแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะบางทีไปตรวจภาษีต่อเลย
ใช่ครับ ใช่ อันนี้พอดีมีผู้โดยสารได้ก็ไปได้ด้วย
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยครับ
เออพี่โอเคนะผมว่าพี่เขาเจ้าของรถเขาน่าจะ happy อ่ะ
ครับอย่างเงี้ย มันสามารถนั่งข้าง
ทีนี้ก็เหลือเก๊ะข้างไอ้บันไอ้ลิ้นชักข้างหลังอะพี่มันดึงเหมือนเดิมไหมอันนี้พี่จะต้องเอาลงเหมือนเดิมไหม
ลงเหมือนเดิมตัวเนี้ยพอ
อ่ะครับ ดึงไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเจ้าของเข้ามาชมก็จะได้ดูเลย เอาออกไหม
ไม่ต้องครับเพราะว่ามันเป้งมันพอดี
ครับอ่ะพี่ประกอบไว้เป็นที่นอนให้เขาก่อน เดี๋ยวอาจจะให้พี่ลองฟองน้ำเขาเสร็จหรือยังอ่ะ
ส่วนตัวนี้ก็ ฟองน้ำผมตัดไว้แล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จ
อ๋อไม่เป็นไรแต่ก็เข้าลวกเข้า
เห็นไหมมันจะอยู่ล็อกนี้วางแค่เฉยๆเองพี่นี่เห็นไหมครับวาง
แล้วก็ตัวเนี้ยผมว่ามันไปดันในตัวเบาะด้วย
ตัวนี้ก็ดันไปมันจะไม่ไปไหนเนี่ยมันจะอยู่เงี้ย มันจะไม่หลุดไปไหน
มันไปขัดกันเอง
แล้วตัวนี้แข็งแรงครับเห็นไหมครับ
ฮะ
ตัวนี้ก็กันดังไว้ก่อน
เดี๋ยวขอมั่งนะ
มี
<laughs> เดี๋ยว
เยอะอยู่พี่
ไม่เดี๋ยวขอลอง
นี่
ดัน
บางตัวมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
พี่ก็เข้าล็อกได้เลย บางทีเราก็วางล็อกเลย
โอเคครับ
อันนี้เอง
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง
โอเคเดี๋ยว
ลิ้นชักนี่เวลาใช้งานก็ดึงเหมือนรถผมไหม
ดึงออกปกติมันมีตัวล็อกอยู่พี่นี่ผมจะใส่ทุกคันตัวล็
ครับ
อกกันมันเลื่อนออกมาครับ เราก็ดีครับก็ดึงออกมานะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ จะมีฝาเปิดปิดไว้
โอ้ยลิ้นชักน้อยยังอุตส่าห์มีฝาอีกนะ
ใช่ครับ
โอ้หมั่นไส้มากเลย <laughs> ลิ้นชัก
ใส่ของได้เล็กๆน้อยๆครับได้อยู่ พอมีได้อยู่เผื่อเวลาเราวางของวางอะไรอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมมีตัวไม้ขัดอยู่นี้ตัวหนึ่ง
ฮะ
พอขัดปุ๊บเสียบไว้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ไปไหนแล้วครับพี่ไม้ขัดอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ ก็มานั่งยืนกินอะไรได้
ใช่ใช่ตัวไม้ขัดตัวนี้ตัว
ไปเป็นโต๊ะได้
จากนั้นเขาหยิบออกมาวางไว้
แล้วข้างนี้พี่
ข้างนี้จะไม่มีเพราะว่าเขาต้องการเก็บของข้างหนึ่ง
ไม่มี อ๋อคืออันนี้ก็เปิดจากตรงนี้
เอาลิ้นชักข้างเดียว
ครับ
ถ้าลิ้นชักสองข้างมันจะเก็บของน้อยๆ
ครับ
เพราะพื้นที่มันเตี้ยลงใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะเสียของผมเลยแนะนำว่าเอาข้างเดียวพอ
ครับ
เอาไว้เผื่อวางเพราะมันอยู่มุมตรงนี้เผื่อต้มกาแฟต้มน้ำถ้ากับข้าวทำกับข้าว
นั่งเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยได้
ใช่ใช่นั่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่บังลมด้วย
นั่งอย่างเงี้ยนั่งชิวๆอ่ะ ถ้าเกิดลมแรงๆเบาๆนะ
ส่วนมากคนก็ทำกับข้าวก็ ถ้านั่งหนักทำข้างนอกอันนี้ไว้ต้มน้ำต้มมาม่าอะไรนิดหน่อย
ใช่ใช่ เขาเรียกว่าเป็นเซตไว้ถ่ายรูป
เสร็จ อย่างนั้นนะครับ
ใช่ไหมเซตไว้ทำคอนเทนต์ใช่ไหมแต่ใช้จริงนะไป
ใช่ครับ ไอ้จริงมันต้องอยู่ข้างนอกแล้วพี่ทุกคันทุกรุ่น
ก็ลงตัวพี่ผมว่า คันนี้ก็ออกแบบได้ดีนะอีกหน่อยนะจะมีรุ่น Everest เนี่ยมาให้พี่เป็นการบ้านอีกอะ
ตอนนี้ก็มีอยู่หลายคันอยู่ที่จองคิวไว้อยู่
มีเหมือนกันไหม
ใช่ใช่ส่งอย่างนี้อยู่
แต่บางทีเขาก็อยากจะมีของไอเดียพี่เดี๋ยวพี่อาจจะไปเปลี่ยนเขา
ใช่ใช่ละ ผมก็จะเวลาเจ้าของรถมาส่ง
เออ
จะมาคุยหน้างานอีกที
โดนล้างสมอง
ว่าอยากได้แบบนี้
ไม่หรอกผมว่าพี่ก็พยายามที่จะแนะนำสิ่งดีๆให้เขาอะนะเพราะว่าจากประสบการณ์ใช่ไหมพอพี่ทำคันนี้มาพี่ก็มองเอ๊ะคันนี้แล้วต้องดูเจ้าของการใช้งานเขาอีกอะ
อย่างเงี้ย ใช่ผมจะแนะนำครับ ใช่ ส่วนมากผมก็แนะนำผมก็ดูเจ้าของว่าพี่ต้องการแบบไหนมีผู้โดยสารไหมหรือว่าไม่มีหรือว่าเที่ยวสองคนแล้วต้องการแบบว่านั่งข้างในได้ลุกขึ้นมา
พี่ไพโรจน์นี่รถโอเคนะพี่นะวันหลังมีโอกาสไปออกทริปด้วยกันนะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการตกแต่งทั้งสองสไตล์แบบนี้ผมว่ามันก็สวยคนละแบบนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนผมเคยมาที่ไร่ไก่ปาเจโร่เมื่อเกือบ2ปีที่แล้วแล้วล่ะครับตอนนั้นก็ยังดูธรรมดาอยู่แต่วันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับมีเป็นส่วนของร้านกาแฟแล้วก็ลานกางเต็นท์และที่ผมเล่าให้ฟังครับคือกำลังสร้างบ้านที่เป็นโฮมสเตย์หลังแรกขึ้นมาอยู่เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปคุยกับพี่ไก่ปาเจโร่แล้วก็พี่แอมในร้านกาแฟก่อนดีกว่านะครับ
ส่วนตัวนี้ก็ทำไว้รับรองลูกค้าที่เอารถมาดู
ครับ
แวะมาหาผมก็จะมีที่นั่ง
ครับ อ้าวแล้วถ้าเกิดขาจรนี่เขามาทานกาแฟหรือมาพักอะไรได้ไหมพี่
ก็ได้ เหมือนกันครับ
ได้เนอะ
ได้เหมือนกันทุกอย่าง
อ๋อนึกว่าต้องลูกค้าอย่างเดียวแล้วที่พักนี่คนที่เข้ามาคือเขาจะพักแนวไหนพี่
ก็มีสองแบบ นอนกางเต็นท์ได้จอดรถนอนได้แล้วก็ส่วนบ้านพักผมก็น่าจะต้นปี มกรา
อ๋อในอนาคตก็จะวางแผนเรื่องตรงบ้านพักด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เอาไว้ลูกค้ามาดูรถมาพักผ่อนได้บางทีเขาโทรมา
ใช่ค่ะ
มีถามมีบ้านพักไหมบางทีสูงอายุเนี้ย
อ่า
ผมก็เลยต้องจำใจ
ได้เห็นบอกว่าพี่แอมมีปลูกผักมันคืออะไรอะพี่
ใช่เป็นผักปลอดสารค่ะเป็นผักพวก
ออร์แกนิกเหรอ
ออร์แกนิกใช่
ออร์แกนิก
ออร์แกนิก
ใช่ใช่
โหอย่างนี้ต้องทำสลัดผักเนอะ
ลง ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อ
สลัดแล้วก็ทำรองรับอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีพวกมะเขือเทศอะไรประมาณนี้ค่ะที่พันธุ์ต่างประเทศโซลาดีโนมันอร่อยดีก็เลยลองปลูกดู
แสดงว่าเป็นคนสายอาหาร clean healthy ใช่ไหมหรือประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นค่ะก็เลยลองทำดู
ประมาณ ชอบปลูกผัก
ชอบปลูกผัก
นี่ผมมาของพี่ก็ประมาณปีหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยครับ
ปีหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย
ก็สวยขึ้นนะเริ่มมีต้นไม้คราวที่แล้วมาอย่างพี่เพิ่งย้ายจาก
อืม
เรา
ชลบุรีมาใหม่ๆเลย
ร้านสวยขึ้นหรือคนสวยขึ้น
ก็เอ๋ไม่กล้าชมเดี๋ยวเจอแว่นดำจัดการนะไม่กล้าชม
ก็ ค่อยๆปรับไปเรื่อยครับเพราะเราก็ค่อยปรับว่าตัวไหนต้องมาเติมตัวไหนที่ทำให้สะดวกขึ้นครับ
ครับ แล้วตอนนี้หลักๆคืองานของพี่คือรับแต่งรถนอน
ครับทำรถนอน
ไอ้รถนอนของพี่เนี่ยจริงๆแล้วมันทุกรุ่นมันมีคนถามผมใน
ทุกรุ่น
YouTube นะ
อืม
ผมอ่ะเดี๋ยวผมแจงนะ
โอ้ จริงๆเลย
ผมทำทุกรุ่นครับ ยกเว้นรถตู้ที่ว่าผมทำแบบ built-in เยอะๆมีห้องน้ำผมจะไม่รับ แต่งานทุกแนวรถเก๋ง SUV
ครับ
อะไรผมทำหมด
เนี่ยมีคนถามใน
ทุกรุ่น
YouTube ในคอมเมนต์เนี่ยบีฮอนด้าและบีโอทำไมผมเหมือนเป็นเซลล์ให้พี่เลยเนี่ย
แต่ส่วนมากก็คนโทรเข้ามาก็เขาจะเอารถเข้ามาให้ดู
ฮะ
ส่วนมากจะวิ่งมาให้ดูก่อน มาจองคิวจองอะไรกัน
แต่ถ้ามีที่พักร้านกาแฟร้านอาหารผมว่าครบเครื่องนะพี่แอม
ใช่ ก็
ค่ะค่ะ
อีกหน่อยก็สบายแล้ว
อนาคตค่ะมีแน่นอน
ที่เดือนหน้าก็เตรียม
จ้ะ
จริงๆก็เดือนนี้แล้วนี่นะ
ใช่ใช่ใช่
รับนักท่องเที่ยว
ก็
ใช่
ได้แล้วนะ
จริงๆบ้านพักก็จะมาประมาณสิ้นเดือนนี้ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาพักไว้มาพักผ่อนได้ครับ
ได้ก็เดี๋ยวผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่นะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทร
ได้ได้
ค่ะ
ขึ้น Facebook อะไรให้ก็ต้องขอบคุณนะพี่นะช่วย
ใช่ได้ อ่า
ค่ะ
ดูแลไม่ว่าจะมาทีไรก็ได้กินกาแฟชานมไข่มุก
โอ้พี่หนุ่ม สุดยอดด้วยล่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวครั้งนี้ไม่มีเวลามานอนพี่ผมอีกอยากมานอนพักสักคืนหนึ่งนะเพราะเห็นเวลาพี่ถ่ายรูปกลางคืนสวยมากเลยที่เนี่ย
ค่ะได้เลย
อืมใช่ใช่
บรรยากาศดีด้วยนะคะเพราะว่าตอน6 โมงเป็นต้นไปนี่ลมเย็นจะพัดมาบรรยากาศดีมากฟินมากเลยค่ะพาคุณแม่มาได้เลย
ครับ ได้ครับครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมลาพี่ก่อนนะกลับก่อนนะ
จ้า
ได้โอ้
แล้วมีโอกาสมาเที่ยวใหม่ครับ
ได้
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
ครับพี่ไก่วันนี้สวัสดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจที่อยากจะเอารถมาแต่งเป็นรถนอนบ้าง ก็ลองติดต่อพูดคุยกับพี่ไก่ปาเจโร่ดูนะครับ พี่ไก่เขาสามารถทำรถได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรุ่นไหนเนี่ยหลากหลายมาก ยังไงลองเข้าไปดูในตามเพจ Facebook เขาอีกทีหนึ่งหรือถ้าใครอยากจะถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ลองติดต่อพี่ไก่ปาเจโร่ดูนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวที่จะมีเดินทางคลิปยาวๆให้ดูกันอีกแล้วล่ะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม